ต้นแบบนี้นะครับรากเต็มนะครับ แข็งแรงนะครับเนี่ยรากออกหมดแล้วนะครับเนี่ยรากเต็มเข่งสวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ ท่านใดสนใจทุเรียนเสริมรากนะครับไม้ต้นสวยๆแบบนี้เลยนะครับความสูงสองเมตรห้าสิบนะครับ สองเมตรห้าสิบ สองเมตรสี่สิบ สองเมตรสามสิบเป็นไม้มีทั้งหนึ่งรากสองรากนะครับ ท่านใดสนใจมาเลือกเอาได้นะครับอันนี้ต้นละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม อายุไม้ประมาณหนึ่งปีครึ่งครับปลูกอีกประมาณสามปีครับออกลูกออกผลนะครับต้นแบบนี้นะครับรากเต็มนะครับแข็งแรงนะครับเนี่ยรากออกหมดแล้วนะครับเนี่ยรากเต็มเข่ง ครับ ท่านสามารถปลูกในวงซีเมนต์ก็ได้ปลูกลงดินก็ได้นะครับผมลงซีเมนต์โดยไม่ต้องเจาะก้นไม่ต้องอุดก้นนะครับผมก็จะทำให้ต้นไม้นั้นเจริญเติบโตได้ดีนะครับในหน้านี้นะครับหรือจะไปลงดินเลยก็ได้นะครับผมพันห้า แต่ถ้าใครจะซื้อได้หลายต้นนะครับมีไซส์รองกว่านี้ราคาประหยัดนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมนะครับพันหมอนทองนะครับอันนี้นะครับ จัดโปรโมชั่นนะครับเป็นชุดนะครับมีสองรากสามรากรวมกันนะครับปนกันนะครับ หกต้น เอาห้าพันบาทพอครับหกต้นนี้นะครับ ห้าพันแถมอะมิโนให้หนึ่งกระสอบนะครับยกเซต เป็นพันหมอนทองนะครับความสูงผมสูงร้อยหกห้านะครับต้นไม้สูงเกินหัวผมทุกต้นนะครับ ประมาณร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบนะครับ หกต้นนี้เอาห้าพันนะครับแถมอะมิโนให้หนึ่งกระสอบครับผม หกแปดสี่สิบแปด ตกต้นละแปดร้อยครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับ อะมิโน เมื่อกี้บอกแถมหนึ่งครับเปลี่ยนใจครับให้แถมสองเลยครับวันนี้อ่ะ เผื่อใครอยู่ไกลนะครับไม่ค่อยได้มา
แถมอะมิโนสอง
ใช่แถมอะมิโนให้สองถุงเลยครับหกต้นห้าพันนะครับต้นใหญ่ๆนะครับความสูงเมตรแปดสิบเซนนะครับ
ทุเรียนหมอนทองเข่งเล็กนะคะ
ใช่ครับเข่งเล็กแต่ว่าเป็นสองรากกับสามรากนะครับรวมกันนะครับ อันนี้มีสองชุดนะครับใครสนใจ ทักมาได้เลยครับมีแค่สองชุดสุดท้ายครับหมดแล้วนะครับ
มีส่งแต่แบบรถเหมาเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับท่านจะซื้อชุดไหนรวมกันได้หมดนะครับ สวนอยู่ตำบลโคกไม้ลายนะครับอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับแล้วก็ศูนย์ แปด หก สาม แปด สาม สาม ศูนย์ หก หนึ่งครับแบบนี้ขายรวมครับแบบนี้ขายแยกครับผมท่านใดสนใจทักมาได้เลยครับหรือแบบนี้ใครต้องการเยอะก็ลดหลั่นลงมาได้นะครับราคาพิเศษให้ครับสวัสดีครับ